สวัสดีเด้อพี่น้องเอฟซีสูขุสุขคนผู้ผได้คิดตามรัฐบาลของปู่ขุนปู่ขุนกษิตได้สรุปรัฐบาลหลังหวยออกนะ้อพี่น้องเนาะมีของสูตรใดแตกสูตรใดหลุดเนาะพี่น้องเนาะมียกเก้าสูตรของปู่ขุนก็ได้ปู่ขุนเองมีเก้าสูตรที่ เอาออกมาคำนวณให้พี่น้องเห็นเนาะสุดรแรกสุดต้องวดพี่น้องกะออกมาสูตรตองวดกับเลขเคี่ยงเลขตั้งลักกับลดไปเนาะพี่น้องเนาะได้ต่้ศูนย์กับ6พี่น้องกันมีศูนย์มีหนึ่งมีหามี6มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสี วิ่งหาวิ่งเก้าลุดลุดพี่น้องจับหาเก้าหาหกหาแปดหกเก็ดหนึ่งแปดเก้าศูนย์สี่เก็ดลุดนะพี่น้องนะอันนี้ของต้องงวดลุดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมี่อันได้แตกอันไดนหนงกระจังเบิ้งกันไปเรอยเนาะของไฟิวไซแตกมองได้แตกลุด ต้องวัดรุดนะพี่น้องเด้อบ้านนี้ซุดเต็มรัฐบาลซุดเต็มนี่มีเข่าดิพี่น้อง่าลดเขาอยู่แต้ว่าเป็นตัวกับเถียวนี่รุดเขามาเป็นตัวกลั๊บนะพี่น้องนะกะซุดเต็มกับวิ่งหาวิ่งเก้าคือเก้าเลยพี่น้องเหล็กระวังกับซีเก้าแปดหาเก้าเหล็กหประตูกับว่าเขาาลดมัดพี่น้อง มีเข่าอยู่ลักหนึ่งก็มีหนึ่งแปดหนึ่งหาหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งสามลักแปดมีแปดหาแปดสองแปดเก้าแปดหกแปดสามลักหามีหาสองหาเก้าหาหกหาส,หา,ส,หา,สามลักสองมีสองเก้าสองหกเข่าตัวเดียวพี่น้องเป็นโต๊ะกับ นีเสื้เวทู้เขาคู่เดียวคือสองหกเขาสองหกนะพี่น้องนะเขาสองหกสองสามเก้าหกเก้าสามหกสามถือว่าเขาเขาตกกับพี่น้องสุดเต็มเขาด้วยพี่น้องเด้วยเขาตกกับเป็นสองหกเป็นหกสอง วันนี้ก็สุดล็อกเงินล้านแถวที่แล้วเก่งนี่พี่น้องได้ทั้งบนงงทั้งล่างแถวนี้รุดพี่น้องผาดไปตัวหนึ่งเป็นหกหนึ่งซะหกหนึ่งเก็ดสองซะหนะ่อยของบนกะของสุดบนกะบิงกะบิงซีบิ่งเก้ารูดจับคู่กันหนึ่งหกสองเก็ดสามแปดจีเก้าหาศูนย์หกสอง เกทหกหนึ่งเกสองนี่สองคูนี่ไก่เคี่ยงนี่นะสองคูนี่ไก่เคียงแล้วก็แปดสามเก้าสี่รับของลางกะวิ่งเก้าวิ่งสี่่น้องวิ่ง, 9, ง, 5, งจับคู่กับเกทสองสองเกจับคู่สองเกทสามแปดสี่เก้าหาศูนย์หก หกหนึ่งเก็ดสองเนี่ยนะนี่ก็ใกล้เคียงแปดสามเก้าสี่สูนหาลุดไปพี่น้องของของหลอกเงินล้านเนะาะอันนี้กับเลขไอของสูตรบนล้านนี่ เขาี่พี่น้องเลขในตะล่าง่าหลายตัวดิแต่ว่าปูปูบรจับเขามาคือหกสองเลขในตะล่างกับมีแปดมี่หาไม่หกมีสองนี่มีสามนี่สองตันนี้ข้นี้หกสองตัวนี้ไปนี่นะนี่เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าี่หกสองเขาี่พี่น้องแต่ว่าจับบ่ไดดจับบ่เขาปูมาวิ่งรูดหาแปดจับคูก็มี่ หาเปรสามหาสองหางกสามงกหากสองว่าเอาพี่น้องลุดไปแต่ว่าของเขาเขาได้เลขในตะล่างเขาอยู่เด็กพีน้องเ้อแต่ว่าจับบ่ามนันเองสูตรที่หนึ่งบนหลงลุดไปสูตรที่สองกับลุดอีกคือเกาแต่ว่าเลขในตะล่างเขาเด้อผี่น้องเ้อ นี่จะล่างกับเขานี่ยุมมุมเก่านี่มุมหกกับสองนี่ยุมมุมเก่าจับคู่กับหนึ่งแปดกลมเด่นไปพอดีบนกันหาแปดฟันเลยอันนี้ก็จับคู่กับหนึ่งแปดหาแปดกลมเลยกลมหนึง่งแปดกลมหาแปดดิ่งลดกับหาก็เก่าน้อพี่น้องนะหาเก้ากลมหนึ่งแปดกลมหาแปดกลมหาเก้าหาสาม หกเก้าเก้าแปดลุดพี่น้องในตะล่างเขาพี่น้องเด้อในตะล่างเขาได้ลุดสูตรจับลุดจะซือ้อหลักพี่น้องจับบ่าเขาหมดจุโตบ่เขาหมดจุดกูรลยบ่ผ่านการจับันพี่น้องผู้เสี่ยนผู้เกง่งจับเอากระสีได้เนาะปูว่าให้เบิ้งในตะล่างจับเอาน้ำในเด้ออาจจะพูดจับให้บ่หมากักบ่ประทับใจ อันนี้นลุดแต่ว่าเข่าตรงๆอยู่างนี้เข่าจับคู่ขันจับเลยบ่เขา่าอ่ะบานิกามาโค้งชุดไทยอยู่บ่ท่านบ่ท่านเอาไว้จะเอาไว้รุ่นมูนะโค้งชุดไทยเนาะใส่ก็รุ่นมูกันบานิกามาสูตรคัมพีเงินล้านพี่น้องสูตรหนึ่ง มีส1มีสมีแอันนี้รุดมุดในพี่น้องวิ่ง1วิ่ง8จับคู่กับสิบีสิบเก็ดสิบแปดสามหกแปหเก็ดวิ่ง1วิ่งแปดรุ่นะพี่น้องนะกลมกันหนึ่กันกันหเก็ดตัวร่องกันหเก็ดตัวร่องแปห กันสามหกสามเกตของสูตรคัมพี่คือกันละพี่น้องของคัมพี่กะบนรางสองแปดหาสามตัวมาตัวสูตรจับใสไเอาเนาะพี่น้องน้าจับหากันเอาปูขนกระวิ่งรูดหากระแปด จับกูกับหาศูนย์หาหกหาแปดสองศูนย์ซกมเล่นกมเล่นกับหาแปร่องหาศูนยร่องแปดร่องสองศูกกันกบหาหกหาซีลดนะพี่น้องน่าลุดอันนี้ก็รลุด อันนี้ของพญานาคเด้อพี่น้องเด้อของปูขุนสูตรพญานาคสูตรที่หนึ่งวิ่งสูตรที่หนึ่งบนรางสูตรบนอันนั้นสูตรบนนะเพราะเปนสูตรรางอันนี้สูตรบนรางบนรางมัดอะไรพี่น้องสูตรที่หนึ่งบนรางจับคู่มีสามสูตรยุคพี่น้อง จับคูมี่วิ่งรูดก้นวิ่งรูดก้นมี่สามมี่หนึ่งรูดเข่าสามนะพี่น้องนะจับคูสามศูนเข้าเต็มเต็มนะพี่น้องนี่แจ้เป็นตัวร่องก็ซ้เป็นตัวเกงนะ่งเนาะตัวร่องก็ซ้ัเป็นตัวเกง่งเขาเต็มเต็มสามศูนย์นาติดตามในสูตรนี้พี่น้องนะ จับคูสามศูนย์สามีสามหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง6ีหนึ่งหกปูมากมซะหนึ่งีนาสิกรมสามศูนย์นะคือมันเหล็กมันออกเหลวไหมพี่น้องแต่ว่ามันสูตรมันมาจังสันก็ให้เป็นตัวร่องก็เลยแตกเลยนะ่ะพี่น้องเนาะแตกได้หันเพราะนว่าแตกนี่สามศูนย์สูตรพญานาค สุดที2มีวิ่ง2วิ่ง7จับผูกกับ2425ตัวตัวล่องนี่พี่น้อง2425 24ล่อง25ล่อง74 74วิ่ง2วิ่ง7นะพี่น้อง74ตกมตเด่นเลข74 75ตกันอันนี้กลุดพี่น้อง สูตรที่สามด่านนี้เลกวิ่งเกตวิ่งศูนย์ลูดติดวิ่งพี่น้องติดวิ่งลูดได้ศูนย์นะพี่น้องนะได้เขา่าศูนย์นี่เขา่าศูนย์วิ่งลูดเขา่าศูนย์พี่น้องเขา่าศูนย์ผ่านผ่านหลุดแต่ว่าสูตรแรกผ่านแตกเลยพี่น้องแตกตรงๆเลยสามศูนย์ติดตาม ติดตามสามสูตรแตกหนึ่งสูตรคือสูตรแรกสูตรสองลุดสูตรสามเลยวิ่งศูนะพี่น้องสามสูตรได้สองสูตรแตกสูตรหนึ่งเขาวิ่งสูตรหนึ่งคือพยญนะเ๋ยกกระดิติดตามพี่น้องบ้านนี่ของลานเมืองนอก มาจากอิสราเอลของเขาวิง่งรูดแปดรูดสามรูดได้อยู่เด้อพี่น้องได้วิง่งรูดเขาอยู่แต่ว่าจับจับเป็นโมเมนต์คนละโตโอ้แมวก็ได้จับเป็นคนละโตในเขารูดสูตรบนนี่เขาเขาบนบนราง มีบนมีลลางบ้านเอกะจับคู่กะบวิ่งแวิ่งสจับคู่กะบศ1นย์หนึ่งหนเก็ดศเก็ดสเก็ดสาตัวกะบหาเก้าสี่สีเก็ดหาเก็ดสองแก็ดหนสดพี่น้อง เขาจะวิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่างขึ้นบนด้วยพี่น้องแปลกคือกันเขาให้เขาให้วิ่งสามวิ่งศูนย์ุดสามรุดศูนย์เขาเต็มเต็มแตม่ว่าหขึ้นบนเขาให้จับคู่สามแปดสามศูนย์สามหนึ่งเก็ศูนย์ก็หนึ่งสามหแต่ว่าตัวเขากันวนี่บเาเขา่ามาเขาตัวกันนี่มาแตกตัวกันจากล่างขึ้นบน วิ่งเขาทั้งสองโตวิ่งผลนว่าโยลางเอว่า,วานาติดตามน้อพี่น้องเนาะปูคนก็นมีสูตรหนึ่งแต่อันนี้ของหลานไส้ด้อพี่น้องด้วยนี่ด้วอว่ามันของปูเองดิว่ามันปูเป็นผู้จัดสรรหาเองตั้งเองนี่ของหลานไส้แตกสามศูนย์โยลางแต่ว่าขึ้นบนพี่น้องวิ่งสามศูนย์โางก็เป็นบน ถือว่าพานมาพี่น้องเนาะพานของหลานไายอันนี้ของหลานสาวเกาหลีวิ่งสามวิม่งเก็ดลูดเขาลูดพี่น้องคงสุดท้ายบ่ได้เบิ่งของเขามันหนักของหลานสาวกับหลานไส้ผัดขัมีเวลาเบิ่งก็สิได้เบิ่งฟันทงเด้อพี่น้องเด้อขันบ่ได้เบิ่งฟันทงก็มีได้เบิ่งซ้ำเนี่ยละ วิ่งสาวิ่งเกตเขารูดสามแล้วพี่น้องเนาะจับคู่เขาก็มีหาเกตหาสสามเกตสามไอซีสาสามตัวกัสามหาเกตหนึสามเกตหาหเกตศูนสาเขากลมสามตัวกัหนึ่งสามเกตศูนย์สากลมสองคู่กั ไอ้สองตัวกะหาสามสามเก็ดซีสามกลมล่างของเขาวิ่งซีลดล่างลดเลยพี่น้องวินซีกลมวิ่งซีลุดซีตัวเดียวจับคู่กับซีหนึ่งซีสองซีสามซีหาของหลานสาวลดเนาะพี่น้องเนาะอลดอันนี้แมวมันพังลงมาจต่เถิงเถิงมันขึ้นไปเล่นเยอะเติมแมวกับดื้อแต่ดีพี่น้องเอ้ ลุดทางร้านเจา้าของปูขุนฟันโคง้งสุดไทยฟันท่งการลุดคือกันพี่น้องเอามาให้เบิง้งมางยืนยันเด็กบนเด็กรางวิ่งหนึ่งบนมิงรางลุดเมดพี่น้องเอ้เขายูสุดสองสุดนั่นคือเห็นนั่นละอันนี้บนของปูขุนกะเหล็กเครยงเหล็กต่างรักกันศูนย์หนึ่งสี่ แปดเก้าวิ่งซวิ่งเก้าลุดเด่นซีลุดจับคูกระสุนซีหนึ่งซีหนึ่งแปเก่าจับมาซคูเอ้ซี 4, คูพี่น้องเลขกลมกัะศูนย์ซตัวรองกับหนึ่เก่าสามตัวกั ศ1นย์หนึ่แปเก่าแ9ศนีเก่ตันหม้อร่อเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกับตันหม้อร่อ4ีเก่าศูนยเมืี้เตีมเมิดหาบ่ไใดลตดตีบ่ามีแทะไปออก30มศูนกับเป็นยังนะ้อพี่น้องติดตามต่อไปเด้ออย่าเฝ้าถิ่มกันเด้อมันหลุดตัวบ่หลุดก็มีคลิปบ่หลุดก็มีพี่น้องหจับ เม่นๆจัดเม่นๆเอาพี่น้องเด้ออันนี้ล่างมีหาไอ้มีซมีหามีเก็ดมีแปดมีเก่าวิ่งรุดหากับแปดเด่นหาร่องแปจับครูกัก็ดล่องหาแปดเดินหาเก่าล่องเก่าซี่องรูดพี่น้องมาอน,นี้กะปูข้นกันเลยจัดให้ครบมดสุด สุดๆแล้วเนาะเก่าสรเนะ้ะพี่น้องเนาะก็มีเขาอยู่สามสี่สุดคือพี่น้องเห็นนั่นละให้พี่น้องสุกูสุกคนก็นมาติดตามได้พี่น้องเด้อขอบบุนขอบคุณพี่ยังติดตามกันย่ตลอดว่าถึงบ่ปากันให้กําลังใจปูขุนอยู่พี่น้องกะวันที่สามสิบเอด็ดกรกฎาคมติดตามกันอีกต่อไปได้พี่น้องเน้อเดี๋ยวสิมีฟันเดี๋ยวสิมีมือนี้ละ ต้องงวดสิมาแล้วพี่นอ้องเมื่อนี้งวดนี่ที่ผิดสะดันแน่จังหน่อยจังถ้าค่อยบึ้งนะพี่น้องเ้อะิเป็นจังไรผิดสะดานแบบใดผู้คุณบอกเกินเกินแบบกันเมื่อนี่เห็นเมื่อนี่วันที่สิบเกต่เห็นแน่นอนว่าเกินตอนใบย,บยๆก็เห็นแล้วต้องต้องงวดนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องผู้โชคดีทุกคู่ทุกคนเฮงเฮงปังปัง,ปงต่อไปวันที่สามสิบเวทได้พี่น,อนอ้องเด้อให้ยุ่ยเย็นเป็นสุขให้ลำลำเรื่อย ยาเก็บยาจนกันขอบครัอยุเย็นเป็นสุขกันสุขสขู่ทุกคนข้อกันคลิปต่อไปวันที่วันที่สามสิบเอ็ดรวยพี่น้องสวัสดี